ท่านนี้บอกว่าสวัสดีครับผม GFR 61 ครีเอตินิน 1.3 ความดัน 128/80 น้ำตาล 87 ไขมัน 300 น่าจะหมายถึงคอเลสเตอรอลนะคะ ไขมัน 300 LDL 215 นะคะ HDL กับโอ้โห HDL สูงมากเลยโชคดีมากเจ้านี้ HDL 95 นะคะ ผมอายุ 56 นะคะ เป็นไตเสื่อมขั้นแรกหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้ไม่มีอาการผิดปกติออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็ถ้าเรียกตามคำนิยามเลยอย่างเงี้ย ก็ตอบว่าอาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะว่า เขาจะตัดกันตรง GFR พอดีเลยนะคะ GFR เกิน 60 อาจจะไม่เรียกนะคะ หมอใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่าท่านก็ต้องไปดูว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะไหมเกลือแร่เป็นไง อัลตราซาวด์เป็นไงนะคะ ค่ะ แล้วก็ เนี่ยของท่านเนี่ยบอกว่าไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยใช่ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะว่าหมอเคยเจอแบบไตระยะ 1 2 3เนี้ยโอ้ให้ตายยังไงไม่ค่อยมีแบบอาการผิดปกติอะไรค่ะ ไม่ว่าจะถามมากี่อย่างคันนะครับคุณหมอแบบจากไตไหมก็ไม่ใช่นะคะ เพลียก็มักจะไม่ใช่นะคะ เพลียของไตเนี่ยมักจะเป็นเพลียจากแบบว่าซีดโลหิตจาง หรือว่าเกลือแร่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ โดยไตระยะต้นๆเนี่ยโอ้โหไตเก่งมากนะคะ ไตปรับร่างกายหมดเลยไม่เพลียไม่ซีดอะค่ะ นะคะ หมอเคยเจอแบบโอ้ระยะ 5 เลย 5 เลยนะคะโอ้เป็นหมอไตมาตั้งนานแบบระยะ 5 เลยเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเอาผลเลือดมาให้ดูอุ้ยบางท่านไตระยะ 5 จริงๆ แต่คนไข้แทบไม่มีอาการแล้วหมอดูไม่ออกเงี้ยมีเรื่อยๆนะคะ จะบอกไว้ก่อนเลย เพราะฉะนั้น อาจจะใช้แบบว่าไม่มีอาการไม่ต้องตรวจไตอะไรเงี้ยไม่จริง แล้วก็ การรู้ก่อนนะคะ คือจะมีประโยชน์แบบมากๆมากๆมากๆเลยค่ะ เพราะว่า พอไตระยะต้นๆน่ะบางทีแบบว่าไม่ค่อยต้องทำอะไรเลยแบบว่าเครียดไปไม่กี่วันรู้ดูแลวิธีการคุมอาหารอย่างเงี้ยแป๊บเดียวนิ่ง ชีวิตสบายไม่ต้องมาโอ๊ยกังวลใดๆ กลับกันพอแบบว่าไม่รู้ปุ๊บแล้วมาเพิ่งรู้อย่างเงี้ยโอ้โหกว่าแบบ พอไตระยะท้ายอย่างเงี้ยค่ะแบบ หมอบอกให้ทำอะไรทำหมดเลยแต่มันไม่ทันอย่างเงี้ยมีเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หายไปเนี่ยโอ้โหสำคัญแบบสำคัญมากเพราะฉะนั้น ไม่ดีหรอกที่รู้ว่าเป็นโรคไตใช่ไหมคะ แต่ว่าดีที่รู้เร็วก็ยังดีกว่าที่รู้ช้าอย่างเงี้ยค่ะ